สวัสดีครับ FC อายุคาครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาถูกๆนะครับผม รถยนต์มือ 2 ที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ มาให้อีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้แบรนด์จาก Honda นะครับ คือ Honda City Type Z ปี 2002 นะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมมาก เนื่องจากราคาถูกอึดถึกทน รูปโฉมทันสมัย และที่สำคัญประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นสีเทานกพิราบเดิมจากโรงงานนะครับ สีทำให้ใหม่ทั้งคัน พร้อมขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับ สภาพสีเรียกได้ว่า 100%เลยนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม พร้อมเก็บรายละเอียดช่วงล่างต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับผม รถเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม สีสันถือว่า 100%นะครับผม ไม่อายใครแน่นอนนะครับผม และที่สำคัญนะครับ เจ้าของเก่าลงล้อของ W Work นะครับ ล้อแต่งนะครับ ขอบเงา ล้อก้านแดงมาให้ด้วย ลงตัวสวยนะครับผม นี่นะฮะ รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปไม่อายใครนะครับผม ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผม นี่นะฮะสำหรับใครที่งบน้อยๆนะครับ แนะนำคันนี้รุ่นนี้เลยนะครับผม อึดถึกทนประหยัดแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับได้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ภายในเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ไมล์วิ่งมาแค่ 200,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผม สภาพเรียกได้ว่าใช้งานได้ดี สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เสียแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะใครที่จะคิดซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมอยากให้ลองเปลี่ยนความคิดดูมาใช้รถยนต์มือสองในราคาที่ถูก อัตราค่าซ่อมบำรุง อัตราการกินน้ำมันถูกๆพอกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่นะฮะรีวิวให้ดูกันแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะ สายค้าขายนะครับผมเอาไปใส่ของค้าขายของนะครับ สบายๆเลยนะครับบอดี้สวยๆเลยนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับผมนี่นะฮะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับผม ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับผมราคาเบาๆนะครับ60,000นิดๆครับ60,000นิดๆเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะยางอะไหล่ก็มีมาให้หลุมอะไหล่ก็สวยไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม วิ่งไกลวิ่งใกล้ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไม่กินข้าวลิงแน่นอน เอาไปขับขี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับทรงสวยนะครับผมสีสันสวยงามนะครับ เครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านสติ๊กเกอร์เดิมเพจเดิมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะฮะห้องเครื่องเนียนๆสวยๆงามๆแบบนี้นะครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับบอกเลยนะครับและรุ่นนี้นิยมมากนะครับมากี่คันก็หมดนะครับผมคนถามหามามากหามาให้แล้วนะครับพี่ๆนี่นะฮะ วิทยุมีฟังด้วยนะครับผม ใช้ USB ได้ด้วยนะฮะ ผมขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับรีวิวให้ดูตอนมืดๆนี่เลยนะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับผมล้างสปาให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับ นี่นะฮะใครที่อยากได้รถยนต์มือสองในราคาที่ถูกหลักหมื่นเท่านั้น ถูกกับมอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับผม5-6 หมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมได้รถยนต์ดีๆไปใช้งานนะครับผมวิ่งใกล้วิ่งไกลวันละ50โลวันละ100โลวิ่งสบายๆนะครับพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอพาลูกหลานไปโรงเรียนนะครับพาลูกหลานเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะครับขับขี่เที่ยวปีใหม่ขับกลับบ้านปีใหม่ สบายๆเลยนะครับผมไม่ต้องนั่งรถสาธารณะนะครับไม่ต้องขับขี่มอเตอร์ไซค์ให้เมื่อยนะครับผมมีสัมภาระยัดใส่รถนะครับผมไปกัน4-5 คนสบายๆแอร์เย็นฉ่ำเหนื่อยไหนแวะนั่นนะครับผมอยากกินอะไรแวะนั่นนะครับสบายๆนะครับผม นี่นะฮะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับรถยนต์มือสองนะครับผมนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนนิยมมากนะครับอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกอึดถึกทนประหยัดน้ำมันก็ต้องยกให้เขาเลยครับ City Type Z นะครับ 16-17 กิโลลิตรต้องมีนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์การส่งทุกครั้งต้องมีมัดจำอย่างที่เคยแจ้งนะครับผมนี่นะฮะไม่สะดวกมาดูก็ให้เพื่อนให้ญาติมาดูได้นะครับผมหรือว่าไม่สะดวกดูจริงๆวิดีโอคอลดูได้นะครับลูกค้าหลายท่านนะครับซื้อจากร้านเราโดยไม่ดูรถนะครับไปถึงปลายทางก็มัดจำบางส่วนส่งถึงบ้านก็ happy กันทุกคนไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเรารายงานตามตรงมีคลิปวิดีโอรีวิวแบบชัดเจนมีรูปมากกว่า 40-50 รูปให้ดูอย่างละเอียดนะครับผมรถทุกคันเอกสารพร้อมโอนนะครับผมรับประกันการโอนทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าขนส่งเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยกดคอมเมนต์กดหัวใจให้เราด้วยนะครับผมนี่นะฮะฝากไว้ด้วยหาขับขี่ใช้งานอยู่อย่างที่ผมบอกไม่ผิดหวังแน่นอน IZE Used Car การันตีครับผมขอบคุณครับ